รายงานผลการดำเนินการตามนโยบาย PISA โรงเรียนอันซอเรียอัดดีนียะห์ภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนอันซอเรียอัดดีนียะห์ตั้งอยู่ที่หมู่ที่ สี่ ตำบลบ้านควน อำเภอเมืองสตูล จังหวัดสตูล โรงเรียนอันซอเรียอัดดีนียะห์เปิดสอนระดับชั้นประถมศึกษา ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย บริหารสถานศึกษาโดย นางกาสมานาครวัตรผู้อำนวยการโรงเรียน นายสุกรี นาครวัตรผู้จัดการโรงเรียน คณะครูแกนนำ ตามสมรรถนะความฉลาดรู้ของผู้เรียน ตามแนวทางการประเมินระดับนานาชาติ PISA ประกอบด้วย นางสาวอินอาม เหมจำ ด้านการอ่าน นางฤทัยรัตน์ งสมัน ด้านคณิตศาสตร์ และนางสาวหนุนยานี ลำมาลี ด้านวิทยาศาสตร์ มีนักเรียนทั้งหมดจำนวน แปดสิบสาม คน กลุ่มเป้าหมายคือ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สอง จำนวน หก คน และชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม จำนวน หก คน คณะครูร่วมประชุมและวางแผน มีการประชุมการวางแผนการดำเนินงาน แนวทางในการขับเคลื่อนการพัฒนาศักยภาพการเรียนรู้ ในการส่งเสริมสมรรถนะ และความฉลาดรู้ของผู้เรียน แนวทางการพัฒนาการดำเนินการ การขับเคลื่อนเพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษา ตามแนวทางการประเมิน PISA ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทางโรงเรียนได้มีการประชุม วางแผน และแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน โรงเรียนอันซอเรียอัดดีนียะห์มีแผนขับเคลื่อนการดำเนินงาน PISA ในระยะสั้นและระยะยาว ผลการดำเนินการตามนโยบาย PISA สามจุดหนึ่ง การนำชุดพัฒนาความฉลาดรู้เล่ม สาม และ สี่ ไปใช้ในการเรียนการสอน สามจุดสอง การนำนักเรียนฝึกทำข้อสอบ PISA ครูแกนนำทั้งด้านการอ่าน ด้านคณิตศาสตร์ และด้านวิทยาศาสตร์ มีการดำเนินงานในแต่ละเดือน โดยได้นำนักเรียนแต่ละคน ฝึกทำข้อสอบ PISA ในรูปแบบ Paper Based และ Computer Based สามจุดสาม การนำข้อสอบแนว PISA มาใช้เป็นข้อสอบกลางภาคและปลายภาค ผู้บริหารสถานศึกษาได้ตระหนักถึงความสำคัญของการสอบ PISA จึงได้มีคำสั่งและวางแผนรวมกับคณะครูแกนนำให้มีการนำข้อสอบแนว PISA ไปแทรกในข้อสอบวัดผลกลางภาค และสอบวัดผลปลายภาค ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของรายวิชาภาษาไทย วิชาคณิตศาสตร์ และวิชาวิทยาศาสตร์ เพื่อส่งเสริมสมรรถนะ และความฉลาดรู้ของผู้เรียนตามแนวทางการประเมิน PISA สามจุดสี่ การอบรมครูวิชาภาษาไทย คณิตศาสตร์ และวิทยาศาสตร์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง และชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ของโรงเรียนเอกชน ให้เป็นนักสร้างข้อสอบตามแนวทาง PISA ผู้บริหารสถานศึกษาจึงส่งเสริมและสนับสนุนให้ครูแกนนำทั้งสามด้านเข้าร่วมการประชุมชี้แจงแนวปฏิบัติการใช้ชุดพัฒนาความฉลาดรู้ และอบรมเชิงปฏิบัติการสร้าง และพัฒนาข้อสอบ ตามแนวทางการประเมิน PISA ของหน่วยงานสำนักงานการศึกษาเอกชนจัดขึ้น ส่งเสริมการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้เกี่ยวกับการประเมิน PISA ผ่านระบบออนไลน์ เช่น แอปพลิเคชัน ไลน์ เป็นต้น สำหรับแผนการดำเนินการปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โรงเรียนได้มีการประชุม วางแผน และแต่งตั้งคณะการดำเนินงานประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีการจัดทำแผนขับเคลื่อนการดำเนินงานของโรงเรียน วางแผนในการปฏิบัติการสอนในชั้นเรียนตามแนวทางของสพทกำหนด ด้วยกระบวนการจัดการเรียนรู้ Active Learning พัฒนาคุณภาพผู้เรียน ทั้งในรูปแบบ Paper Based คอมพิวเตอร์ออฟไลน์ และคอมพิวเตอร์ออนไลน์ อย่างต่อเนื่อง และทางโรงเรียนมีความตั้งใจที่จะนำนักเรียนได้ฝึกทำข้อสอบในรูปแบบคอมพิวเตอร์ออนไลน์ให้ได้
ค่ะในฐานะของผู้สอนนะคะ ผู้สอนมองว่าการจัดกระบวนการเรียนการสอนแบบ PISA นะคะ มีความสำคัญมากค่ะ เพราะเป็นการเปลี่ยนแปลงรูปแบบการสอนแบบเดิมแบบท่องจำมาเป็นการคิดวิเคราะห์การใช้เหตุผล แล้วก็เชื่อมโยงกับสถานการณ์จริงค่ะ ก็ในรูปแบบของการสอนแบบ PISA นะคะ ช่วงแรกก็จะค่อนข้างยากนิดนึงนะคะ เพราะอาจจะไม่ค่อยคุ้นชินกับรูปแบบการสอนนะคะ แต่เมื่อมีการอบรมนะคะ ก็นำองค์ความรู้ตรงนั้นนะคะมาปรับ ใช้ในกระบวนการสอนนะคะ ทำให้เราเข้าใจมากขึ้นนะคะ แล้วก็ทำให้เห็นการพัฒนาของผู้เรียนนะคะ ผู้เรียนมีความสามารถในการคิดวิเคราะห์ แล้วก็ใช้เหตุผลในการเรียนการสอน มากขึ้นค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ่าการสอบ PISA เนี่ยมีความจำเป็นอย่างมากสำหรับเด็กนักเรียนนะคะอ่าเพราะสามารถทำให้นักเรียนเนี่ยคิดวิเคราะห์ในเรื่องต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะอ่าแล้วก็ในส่วนในส่วนของเรื่องความพร้อมอ่าซึ่งถือว่านักเรียนมีความพร้อมอ่าเมื่อเทียบกับช่วงแรกๆนะคะอ่าครูสามารถอ่าออกแบบออกแนวข้อสอบได้อ่าในเชิงวิเคราะห์ได้อย่างเข้าใจได้ดีขึ้นอ่าแล้วก็ส่วนนักเรียนก็จะมีความคุ้นเคยในเรื่องของการทดการทำข้อสอบได้มากยิ่งขึ้นค่ะ
ก็ได้แจ้งให้ผู้ปกครองได้ทราบแล้วว่ามีการสอบ PISA เพื่อให้เด็ก ได้ได้วิเคราะห์และใช้ในชีวิตจริง
คือข้อสอบที่ใช้วัดความรู้ความสามารถในการคิดวิเคราะห์ รู้สึกค่อนข้างยากค่ะ เพราะว่าโจทย์ยาวต้องใช้เวลาในการอ่าน แล้วก็ครูได้สอนวิธีการทำข้อสอบ แล้วก็เทคนิคการตอบ ทำให้เข้าใจวิธี หนูอยากให้มีการติวเพิ่มขึ้นมากกว่านี้ค่ะ
ทั้งหมดนี้คือผลการดำเนินงานตามนโยบายขับเคลื่อนการยกระดับผลการประเมิน PISA ของโรงเรียนอันซอเรียะห์อัดดีนียะห์ จังหวัดสตูล ในภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอบคุณค่ะ